มาเลียด่าของกี่นี่
หืม
เอาก็ขี้มาเลียด่าของ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มาดิเอาก็ขี้มาเลียก้นก็เอา
โดยสบายดีป้าลุงก่อน
สวัสดีมาลูก
อีร้อยนอนอยู่บ้านนงสูงบ่มันนี่ ฮะ นอนน้ำไผ่ เดี๋ยวสิไปอัปเดตห้องน้ำเจ้ดำให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพี่น้อง
ลูกตาย
มันบ่แม่น
ยังค่ะ ไปน้ำบ่
ป้าแท็กเด้
มาแทกเด้
ไผแน่
ไทยนี่ บ่ อยากวิ่งได้ให้อยากไปน้ำเจ้า
จะคือบ่ข่อยไปนำ
มา
แม่ใหญ่ปุ๊ก ร้อยแม่ใหญ่ปุ๊กค่ะ
มา อ๋ออยากให้อยากไป
ซื้อหมกขวกมากินนี่เด้อ
มา
ร้อย
อยากไป
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนเนาะ รับไม่ต่อจากน้องสลาพี่น้อง สบายดียามเช้าเช้าสบายดี
มันกดไว้
สบายดียามเช้าๆเนาะ บรรยากาศดีเลยพี่น้องเอ้ย ตื่นแต่เช้าเป่าไผ่
สวัสดีพี่น้อง
ลุกหนึ่งเข่าลงจับหัน
ดำ
ตะเว้นก็ยังบ่ขึ้นซ้ำนะ
เออบักละลายน้องหินกับทรายนะเฮ้ย
เว้นก็ยังบ่ขึ้นเลย วันนี้ก็มาอัปเดต ห้องน้ำให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าเนาะ ว่าเพิ่นใกล้สิแล้วแล้วบ่ จะคุยกับไผเมื่อกี้นี่ บ่ลอย อ้าวอีลอยเว้ากับไผ บ่
ว่าไม่เล่าก็พาว่าก็ไม่เล่า
อ้าวโตคือสไลด์ปันเตนนั่น ถือเขาตีหั่งแท้หมอน
ป้าดำไปสลอย
อ้าว
ไม่ได้มีคนอยู่
มาฮอด หมองแล้วพี่น้อง ค่อยแคทไปใช่จ้ะ ค่อยแคทไปใช่จ้ะ เออไอ้ข้ากับไปบ่ ลงมาบ่มีคนพี่น้องเอ้ยเอาลืมไปว่าน้องแคทกับไปเนาะ
ใหญ่เติมเนาะ
ใหญ่บ่อันเฮ็ดห้องเดียวเลยเฮ็ดห้องใหญ่ ใหญ่กว่าของเฮาอีกได้คันเว้าใช่ห้องเดียวนะ ใหญ่กว่าห้องเดียวของเฮาแล้วนะ
เหรอว่าอีกว่า
เพราะว่าเฮ็ดห้องเดียวก็เลยเฮ็ดห้องเบิ่มเทิมเลยพี่น้อง
ผู้เอาแหละ คือว่า ไปจุ้งแม่มาทางไหนอีก แม่ไป เอามันอยู่แต่เทิงมันบ่อยากลงมาตีบ
แล้วก็อันนี้ก็ความเลิกนี่ก็ซ้ำของเฮาผู้ใด แต่แต่กี้นะขุดนะเฮาคิดว่าบ่เลิกบัดนี้ก่อเลยสองเมตรพี่น้อง เพราะว่าเฮาก่อขึ้นมาเลยหน้าดินเด้ มันก็เลยสูงสองเมตร
เดี๋ยวอย่ามาใกล้ลูกอย่ามาใกล้เอามาโทรศัพท์มาสิเด้อกี่ดิ มาไม่เด้อ
มอสกิล่าลงไปยืนนะ ยึงมือ
เอามัน
เอาอันนี้แทกเอาอันนี้แทกเอาเด้แล้วมาแทกหมอยึงมือเลย เอามาแทกมึงดู ลิฟ คันแม่นว่าช่างอยู่มื้อนี้ก็ห้อยยันว่าก่อนี่แล้วพุ่นแหละเนาะ
ทางไปใช้
บ่ได้ไปบ่ซะช่าง เออลงไปปล่อย ลงไปปล่อยงัวสงสัย ลงไปปล่อยงัวไก่สิแล้วแล้วพี่น้อง
เขามาส่งเนี่ยสะโอ้กบประมาณนี้ พี่น้องคักบ่สีผมจะดำ เปลี่ยนหลังคาใหม่ให้เมื่อวาน
คักบ่ข้อยเห็นแล้วข้อยรถ จักจักว่าแนวใด
ไก่มันจะถอดไหม
ไก่นะแท้สอนใหม่นั่นเดี๋ยวนี้
ใช้งบหมดไปเท่าใดแล้วป้า
โอ้ย เบิดหลายเติบไปได้นี่
บ่แม่นน้องข้อยเด้นี่เนาะ
เบียกินเตียง หัวมันบ่เลิกหัวมันบ่ใหญ่มันใหญ่ได้
อันนี้ก็ใหญ่ได้นี่นะ
เบิดจังร้อยกว่านี้พลัง
ห้าก็เอามาเท่าไหร่ สิกว่านี่ช่วงร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
นี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อย
สี่ร้อย
ก็ต้นต้นนี้ก็ประมาณ ร้อยปลายเนาะคิดว่า
มันจะเหยียบซองผู้ได้เนี่ย
เนาะของสี่ร้อยเนาะ ประมาณนั้นแหละพี่น้อง
โอ้ทางนี้ก็ เป็นเจาะทางนี้
ใช้เจาะเจาะข้างนั้นบ่ อ่า
หนูน้อย
คือเจาะสูงแท้ นำสร้างเขาเนาะ เขาเจ้าเป็นสร้าง
ลูกของแม่นจ้า
เฮาบ่แม่นสร้าง ตีไปมันบ่ดี
เอาผัดว่าเอายังใส่มงกุฎเลย ไปเอายังเห็ดมงกุฎ
เอากระเบื้องหรือสังกะสีป่ะ
กระเบื้องแล้วมันจังบ่ฮอดยังเขาไปอื่น
มันยังเย็นเนาะ
สังกะสีแหละ
ประตูห้องน้ำก็ใหญ่
อืม
โอ้
บ่วงวงกบเขาเห็ดมาเนาะเฮาบ่เห็ดเองมันก็ใหญ่
กันนั่นแหละดีเว้าหาข่อยน่ะดี พี่ มันจึงคักโลด
ในเฮือนยังว่าเห็ดเอง
เอออันนั้นน้อย อันนี้กะละมังใหญ่ๆก็เอาเข้าได้สบาย กว้างขวางชูงหรูหรา
วงกบของน้ำมันก็บ่ได้เห็ดใหญ่เนาะเฮาเห็ดเอง อันนี้ผัดเขาเอามาให้เรียบร้อย
อืม
มีแต่ไปซื้อเอา
ใหญ่คักปานหยัง
สามโมงกบเพื่อนเลยนะ
เออ คันสิเฮ็ดห้องน้ำน้อยบ่ได้เด้อ ห้องกบมันใหญ่
นี่บ่คือบ่
<laughs> บ่คือแล้วเบิ่ง อันนี้ก็เหลือแค่ก้อนเดียวเท่านั้น
เฮ้ย ห้องน้ำมันมีเสาเลยได้
บ่มี
ห้องน้ำไหลเสา
ห้องน้ำบ้านเฮามันบ่มีเสา
พี่น้องเพิ่นว่าบ่มีเสานะมันบ่ทนบ่
ทน
ทนพี่น้องเอ้ยอยู่ในบ้านน่ะจักแม่นจักปีละ
ทน
ปีแล้วบ่จัก
เฮาเฮาบ่ได้ เฮ็ดหยังมันเนาะมันทนมันทนพี่น้องเอ้ย
เฮาบ่ได้ขึ้นไปโยกมันหยังเด้ มีแต่มันอยู่
มีแต่มันอยู่เท่ามัน
เฮียนใจเรือเพื่อเนาะ บ่สั่งรถน้อย
หลายเกินบ่ ทั้งหินทั้งทรายนี้
ก็สิบ่ได้เฮ็ดหยังเด้ แปลงดอกบ่เตี้ยงเฮ็ดเทือกเตี้ยงก็สิมาตัดเอา
หลายอหลีแหล้วเนาะ
แม่เตียงสิลอยยังเปิดได้แม่นยังก็
สามพันห้าบ่ป้า ผู้พี่น้องอันนี้ทั้งหมดนะสามพันห้า
สามพันห้าหินกับทราย
คันแม่นว่านะเนาะเอาคนละครึ่งแล้วก็คนละครึ่งอีกเนาะ
ว่าขัดขัด ห้องอันนี้บ่แม่นมันหลุดจักล้อขนาดดินในเฮือนเฮายังบวก
ขนาดยามมันแล้ง
บ่คัน ทำรถว่าข้ามเกตนี่อย่างละเครื่องรถเนาะค่ะ
เออน้อย
พอดี
พอดี
วางเห็ดของน้ำเด้
ข้างนอกก็เอาเอาหินน่ะพันห้าเอาทรายน่ะพันหนึ่งเนาะพอดี อันนี้ทรายพันห้า
มันสิแพงกว่า
เอออันนี้ทรายน่ะพันห้า หินน่ะสองพันห้า แม่นบ่ หินสองพันห้า
พัน
หินสองพันทรายพันหนึ่ง
ได้พันห้าแล้วก็เป็นสามพันห้า
เออ คันเอาหินเอาทรายประมาณเจ็ดร้อยซะ
อันนี้สองพัน สองพันอะไรกูเพิ่นอีจอย เฮ้ยจะเบิ่งไหม
อันสะจอยอันแยะอยู่เนาะ
ของอีจอยน่ะสองพัน
มันลดน้อยบัดเขาเอาเต็มรถอยู่แต่มันลดน้อย
เครื่องรถนี่ไปจัก
เหลือแล้ว
หักบ่กิน
พี่นางตอกสั่งมีเฮือนละเด้เลยเฮือนครัวน่ะ ยังเหลือ
ไป
ลูกพี่นางตอก เรือบักหลายๆหนึ่ง
ขนาดเฮ็ดเฮือนเนาะ
อือ
อันนี้ <laughs> เฮ็ดห้องน้ำ
เฮือนครัวหั่นน่ะ
แม่ก็เฮ็ดอันนี้เฮ็ดไม่อ้อม
เออ
เขาเอาเขาเก็บแล้วเฮ้ยมันจังบ่ไป
อ่า เอาเข้า
บัดยามพ้นมา
ดินทรายแล้วมันสิไหลลงหนอง
อืม
มันสิถมหนองซะ เหลือ ห้อง ว่าคันเว้านะ ไปหาตักเอาอยู่แถวห้วยนั่นเนาะดินทรายน่ะเนาะเฮ็ดห้องน้ำนี่มันจังบ่เหลือ
ดินทรายห้ามมันเป็นดินทรายของ
ก็ย่านแล้วข่าวแต่กี้เขายังเอาแนวน่ะ
เดี๋ยวเขาลงเอาอยู่ของผู้ใด
อันนี้เสียดายอีหลีเหลือเหลือแบบว่าหลายอีหลีบ่เสียวซ้ำ เลี้ยวมามื้อใดก็ยังคือเก่า ว่าห้องน้ำแล้วสิแล้วเลยโอ้
นี่ไปสี่
เหลือก็ดีกว่าบ่พอแต่ว่าต้องเก็บแหละ
อืม
ต้องหาหม่องไว้
แล้ว
เออเสียดายเด้ บ่แม่นต้องคอยใช้ไปประมาณ อย่างละร้อยบาท <laughs> สร้างมาเต็มที่เลย อันนี้เอามาเฮ็ดเฮือนใหม่พุ่นกันปานนี้ อืม แล้วอยู่ดอก
คือสิพออยู่เนาะบอก
เฮา โอ้ย บ่ทันว่า
แต่บ่พออยู่เนาะมันหลายก้อน
เออ มันกว้างเว้ย
สองสี่หก หก
เลนหนึ่งเลนหนึ่งน่ะเป็นซาวสามสิบ คัน
คักแต่บอกเลย ดูบอกก็เฮ็ดนำบ่ทันเนาะ
เฮ็ดนำบ่ทันแหล้ว เลาก็เฮ็ดเวียกวัด
บ้านมันก็ได้เฮ็ดอยู่ดอกบอก
เออ บัดนี้เลาก็ทัน
หมายว่าบ่หยุดสงกรานต์บ่
บ่หยุดแล้วหาเงิน
เฮ็ดแล้วมีคนสั่งมันเลย
เออ หยุดเฮ็ดหยังเนาะ
บานนี้พวกเวียดมาเฮ็ดเฮือนก็เอาหัน
พอราคาเราก็ ย่อมเยานี่เนาะไปส่งก็หกเอาก็หก
มาเอาเองก็หก ไปส่งก็หก บ่อย่าคิดว่าสิมีคนมามาเอาขนาดนี้ <laughs> ไผก็ให้ไปส่งแหล้วมันราคาส่ำกัน คันเอาหลายน่ะ
น่ะน่ะจังนั้นก็ขาหัก
มื้อนี้ก็น่าสิแล้วเนาะ ช่างเพิ่นเฮ็ดก็สามคนนี่แหละ นำทีมโดยบ่าวไข่กับอ้ายแพท อ้ายแพทนี่มาจอก็บ่ค่อยเห็นดอก
เข้าป่า
ไป เข้าแต่ป่า เข้าไปหาเฮ็ดห้องน้ำยังบ่แล้วเดี๋ยวเข้าไปป่าก่อน
หาแต่นก พวกสัตว์ป่า
เห็นอัน
หาแต่นก
เห็นไถเห็นคาดเห็นอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย เตรียมตัวแล้วเลยนี่
อืม
สิได้ลง
เตรียมตัวลงนาบ่
เตรียมตัวลงนาแล้วคันแนวนี้ โอ้
เตรียมตัวลงนา
บ่อยากเว้า จักเบิ่งเป็นตาผลดีอยู่คือบ่เห็นมาจักเทื่อ
ว่าสิมาอยู่กูมื้อ
แม่น
ต้นนะ
อยู่กรุงเทพเขาเจ้าฝนตกดี
บ่ตอนช่วงตกอยู่บ้านเฮาก็เขาเจ้ามา บอกมาตกทางกรุงเทพแน่
ก็เลยไปหมดบ่
เออก็เลยไปเบิดฝนน่ะ โอ้หีหน่อยคักเลยว่ะ เทพื้นมันก็คักเด้อ
เออ นี่ก็ยังสิเทพื้นอยู่แต่ว่า
อ้าวบ่เทบ่เทอะไรนะ
แหน่ก็เทหนาๆให้มันหมด
เอาคือตึ๊ดๆบ่
เทจั่งใดก็บ่หมดบ่ป้า
ขี่เทือนเป็นหลัง
อ่า หลายอีหลี
มาดูกว่าเมื่อ
ดีแล้วหลายมันจั่งพอ
เมื่อจังไปเมื่อจังหันนี่
จากนั้นเขาเอาเมื่อนั่น
ไปเมื่อผางนะ
ยังเขาเอาเมื่อ
ชวนเพิ่นมีหยังเนาะไปส่องเบิ่งดูจักบาท
แล้วโทรหาเจ๊จอยคือบ่ถามบ่
โทรหามันเลย
งั้นไปหาหน่อไม้
โอ้ หมากพริก มีหมากพริก มีหอม มีผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักพี่น้องเอ้ย ตะเว็นก็ขึ้นแล้วบาดนี้
เฮ้ยมึงอยู่ไส ลงมาหาหน่อไม้กับเจ้ดำ เราถ่ายอย่างนี้เร็วเด้อ
โทรหาไผ
จอย
สาวจ้อย
แกงหน่อไม้แล้วพี่น้อง
ยังเว้ย
อาหารหลัก
ยังบ่ทันได้ไป <laughs> จักสิได้บ่ได้ ขอบใจซุผู้ซุคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พ้อกันคลิปหน้าสบายดี